Move on แล้วโบเบญจวรรณยอมรับว่ามีคนคุย รักใหม่อยู่ในจุดที่แฮปปี้ ปาดน้ำตาเดินหน้า Move on รายการเล่าข่าวดาราวันนี้รายงาน หลังเจ็บปวดจนต้องเสียน้ำตากับความรักครั้งเก่าที่คบหากับพระเอกดัง มายาวนานถึง 10 ปี สุดท้ายรักก็ไปไม่รอดล่าสุด ดูเหมือนดาราสาวโบเบญจวรรณจะกลับมายิ้มได้อีกครั้ง หลังจากที่ล่าสุดค่ะมีคนมาช่วยฮีลใจช้ำๆจนหายดีแล้ว และรักครั้งนี้ก็แฮปปี้สุดๆ โดยสาวโบได้เปิดใจเผยว่าก่อนถามว่ามีคนมาจีบหรือยัง แหมก็นะก็มีบ้างแหละ และเธอก็ยิ้ม อย่างที่บอกตอนนี้เราก็แฮปปี้อยู่ในจุดที่เราแฮปปี้ ผ่านด่านคุณแม่แล้วหรอ เอาเป็นว่าคนรอบตัวค่อนข้างโอเค เขาเห็นที่โบมั้งว่าเรารู้สึกสบายใจ โบรู้สึกว่าการที่เราจะเลือกคุยกับใคร หรือเลือกที่จะสานความสัมพันธ์กับใคร เราต้องเป็นตัวของตัวเองให้ได้มากที่สุด เราเป็นแบบนี้คุณโอเคกับเราที่เราเป็นแบบนี้ไหม เราก็มีความงี่เง่านะ เรามีความน่ารัก เรามีทุกอย่างเหมือนมนุษย์ทั่วไปเหมือนกัน อาจจะมีตรงนี้มากกว่าตรงนั้นน้อยกว่า โอเคกับการที่เราเป็นเราไหม ถ้าโอเคลองคุยกันลองพัฒนาดูแต่ถ้าไม่โอเคไม่เป็นไร เราก็จะไม่เสียเวลาซึ่งกันและกัน อย่างที่บอกโบว่าตอนนี้มันก็ผ่านจุด healing ของโบได้เต็มที่เลย รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรที่ค้างคาในอดีตที่โบจะต้องกังวล แฮปปี้ และเธอก็ยิ้ม